คนเกลือการ์ดไม่รู้ วันนี้เรามาเปิดการ์ดกันนะครับเพื่อนๆ
มาเรามาดูกันว่าเปิดการ์ด2เซตนี่จะเกลือหรือกำไรนะจ๊ะ196 บาทติดลบไปแล้วนะจ๊ะไปลุยกันเลยนะไปนะ promo นี้น่ารักจังเลยนะพาโมนะ มา ซองแรกนะจ๊ะ มาพามอสพจมะ โดมิเลอร์นะจ๊ะแล้วก็เกลือไปนะอุ้ย ซองที่2มา ลิซาดอนมาลิซาดอนวันเดอร์แพด คาโบ เกลือไปแล้วจ้า <laughs> อ่ะ มาเซตที่2นะลุย มา โอ อะไรโอ้ย ไม่อยากเจอเจ้าแมวนี้เลยนะ สองสุดท้ายนะเพื่อนๆเฮ้ยความหวังมา เมกาจงมาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์บูนะจ๊ะแล้วก็โอ้ยเมกามาจริงนะแต่มาแบบ RR นะเพื่อนๆนะโอเคไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะชอบคลิปนี้ไหมฮะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้จอมกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ